สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ by chayaz นะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยโจทย์ข้อสอบครูผู้ช่วยนะคะ เป็นภาคขอของเอกคณิตศาสตร์นะคะ แต่ว่าคุณครูท่านใดที่แบบว่าเออไม่ได้อยู่เอกคณิตศาสตร์แต่อยากลองทำเนี่ย ก็ฝึกทำได้นะคะ เพราะว่าโจทย์ของปีนี้คือแทบจะไม่มีความยากเลย อันนี้คือพูดตามหลักความเป็นจริงเนาะ คือปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าข้อสอบอะง่ายมาก ถ้าเทียบจากที่เห็นที่ผ่านตามานะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้เราจะมาเฉลย อี พี สอง ก็คือข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเฉลยโจทย์วันละ สิบ ข้อเนาะ เพราะว่าอย่างอ้อมอะค่ะทำคลิปไม่ว่าจะเป็นสอนทั้งเด็กม.ต้น เด็กม.ปลาย ทำคลิปเฉลยข้อสอบกพแล้วก็ข้อสอบครูผู้ช่วยคือวันหนึ่งทำเยอะมาก แล้วก็ เวลาช่วงกลางวันเนาะก็จะสอนเด็กที่โรงเรียน แล้วก็สอนพิเศษอีก อาจจะทำให้แบบว่าเออก็เลยเหลือวันละสิบคลิปนะคะ เออวันละสิบข้อเนาะ คลิปละสิบข้อ จากเมื่อก่อนเนี่ยจะเฉลย เอ่อหนึ่งสนามหนึ่งรอบเลย แต่นั้นทำไม่ไหวนะคะ อันนี้ต้องพูดตรงๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อ สิบเอ็ด กันเลยค่ะ อ่ะข้อ สิบเอ็ด นะคะ โจทย์บอกว่าเทน้ำออกครั้งที่หนึ่งเนี่ยครึ่งขวด แล้วครั้งที่สองเนี่ยก็เทอีกเศษสามส่วนสี่ของน้ำที่เหลืออยู่ ไฮไลท์นะคะ หรือขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยของน้ำที่เหลืออยู่ ถ้าจะผิดบางคนอาจจะผิดตรงนี้ แล้วเขาก็บอกว่า ปรากฏว่ายังเหลือน้ำเนี่ยอยู่อีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตร โจทย์ก็เลยอยากรู้ว่าเทครั้งที่สองเนี่ยออกไปกี่มิลลิลิตร แต่เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ เรายังไม่ทราบว่าตอนแรกเนี่ยมันมีน้ำอยู่กี่มิลลิลิตรถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ เราจะกำหนดให้ อ่ะให้ มีน้ำอยู่ ตอนแรกเลยเนี่ยก็คือก่อนเทเนี่ยมีน้ำอยู่ตอนแรกก่อนเทเป็น A มิลลิลิตร ขอย่อเป็นมลแล้วกันเนาะ คราวนี้เขาบอกว่าเทออกครั้งที่หนึ่งเนี่ย อ่าออกไปครึ่งขวดถูกไหม ครั้งที่หนึ่งเทออกไปครึ่งขวด ก็คือออกไป A ส่วนสอง แสดงว่ามันก็จะต้องเหลืออีก ครึ่งขวดถูกไหม ก็มีอยู่หนึ่งขวดอะเทออกไปครึ่งขวดก็ต้องเหลืออีกครึ่งหนึ่ง คราวนี้ครั้งที่สองเขาบอกว่าเทออกไปสามส่วนสี่ของที่เหลือ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ A ส่วนสองใช่ปะใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าจะเทออกไปสามส่วนสี่ของที่เหลือก็ต้องเป็นสามส่วนสี่คูณ A ส่วนสอง ก็แปลว่าเทไป สาม A ส่วนแปด อันนี้คืออันที่เทนะ เดี๋ยววงเล็บเก็บไว้ เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างสมการได้ว่า อ่ะเดี๋ยวแบ่งครึ่งก่อน มีน้ำเนี่ยอยู่แล้ว A ขวด ครั้งแรกเทไป A ส่วนสอง ครั้งที่สองเทไปอีก สาม A ส่วนแปด ปรากฏว่าเหลืออยู่อีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ คราวนี้วิธีการแก้สมการเนี่ยก็จะมีอยู่สองวิธี วิธีแรกเลยก็คือ ทำส่วนให้เท่ากัน แบบหลักๆเลยนะทำส่วนให้เท่ากัน ก็ต้องใช้เรื่องคอรนออีกถูกไหม กับอีกวิธีหนึ่งก็คือกำจัดส่วนทิ้ง อย่างเช่นข้อนี้ ส่วนเป็นสองกับแปดบางคนบอกว่าไม่ชอบคำนวณแบบเป็นเศษส่วน แล้วก็กำจัดตัวเนี้ยทิ้งเลยถามว่าได้ไหม ได้ก็คือโดยการคูณแปดเข้าไปทั้งสมการ อันนี้อ้อมจะเลือกใช้วิธีการ อ่า วิธีที่สองนะคะ ก็คือกำจัดส่วนทิ้ง ก็คือคูณแปดทั้งหมดเลย ก็จะได้เป็น แปด เอ ลบ สี่ เอ ลบ สาม เอ เท่ากับ แปดร้อย สิ่งสำคัญเลยคือตัวนี้ ถ้าดูจากเวลาที่สอนเด็กๆมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะลืมตอนที่ว่าชอบคิดแต่ว่าฝั่งเนี้ยต้องคูณแปดทั้งหมด หรืออาจจะชอบคูณแปดแค่ตัวแรก โดยลืมไปว่า ฝั่งขวาตรงนี้นะคะ ก็ต้องคูณเหมือนกัน เพราะเวลาจะคูณอะไรต้องคูณทั้งสมการ คำว่าทั้งสมการก็คือต้องคูณทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาถูกไหม เพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้เราแก้สมการหาค่า a มาก่อน ก็จะได้เป็น a เดียวเท่ากับ แปดร้อย แต่คำตอบไม่ใช่แปดร้อยนะคะ ต้องทวนก่อนตอบ อันนี้ย้ำเลย ทวน ก่อนตอบ เพราะบางคนน่ะ เวลาแก้สมการเสร็จใช่ปะก็เห็นว่าเออแก้สมการได้แล้วตอบเลย ซึ่งบางทีโจทย์มันไม่ได้ถามค่าที่เราแก้ได้ถูกไหมอย่างเนี้ยโจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าเทครั้งที่สองเนี่ยไปกี่มิลลิลิตร เราก็มาดูตรงนี้ เราบอกว่าเขาเทไปเท่าไหร่ สาม เอ ส่วนแปดใช่ปะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะจะได้ว่า เท สามคูณ A ก็คือแปดร้อยใช่ปะแล้วส่วนด้วยแปดตัดได้ก็จะเป็นสามร้อยมิลลิลิตร อะไรตัดได้ก็แปดตัดกับแปดร้อยถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบจริงๆไม่ใช่แปดร้อยนะ แต่มันคือ สามร้อยมิลลิลิตรนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องทวนก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าแก้มาแล้วตอบเลยนะคะ ข้อสิบสองบอกว่ามีบัตรอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามสิบเอ็ดใบ แต่ละใบเขียนหมายเลขหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกำหนดไว้ จงหาความน่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่โจทย์พูดถึงคำว่าความน่าจะเป็น จะได้ว่า พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ให้นึกถึงสูตรนี้ทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมาเขียนไว้ตรงนี้ก่อน เอ็น อี คืออะไร เอ็น อี ก็คืออ่ะเดี๋ยวเขียนความหมายไว้ตรงนี้เนาะ เอ็น อี ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ สิ่งที่โจทย์ ต้องการ กับอีกอันนึงคือ เอ็น เอส ก็คือจำนวนวิธีทั้งหมด จำนวนวิธี ทั้งหมด เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าจงหาความน่าจะเป็นที่หยิบมาหนึ่งใบแล้วได้บัตรเป็นเลขคู่ มันเป็นเลขคู่ เลขคู่มีเลขอะไรบ้างอ่ะมาทดตรงนี้ เลขคู่ก็จะเริ่มตั้งแต่ สอง สี่ หก ไล่ไปเรื่อยๆไปจนถึง สามสิบ ถูกไหม เพราะเขาบอกว่าเขียนหมายเลขหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกำกับไว้ แสดงว่าเลขคู่ก็ต้องเริ่มต้นที่ สอง สี่ หก ไล่ไปจนถึง สามสิบ ซึ่งมันก็คือทั้งหมด สิบห้า ใบ เพราะฉะนั้น เอ็น อี ก็คือมี สิบห้า ใบที่เขาต้องการ ส่วน เอ็น เอส เนี่ยมันมีทั้งหมด เลขหนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด ใบ คำตอบนะคะ ก็จะได้เป็น สิบห้า ส่วน สามสิบเอ็ด นะคะ ข้อสิบสามนะคะ โจทย์บอกว่ามีหนังสือที่แตกต่างกันอยู่ ห้า เล่ม หลานขอยืมไปอ่าน สาม เล่มพร้อมกัน จะเลือกยืมหนังสือเนี่ยได้ทั้งหมดกี่วิธี keyword มันมีอยู่สองที่นะคะ ก็คือคำว่าแตกต่างกัน หมายความว่าอันเนี้ยเราจะใช้สูตรที่มันหยิบของซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าแต่ละเล่มเนี่ยไม่เหมือนกันแตกต่างกันหมด แล้ว keyword อีกอันนึงก็คือเขาบอกว่าหลานขอยืมไปสามเล่มพร้อมกัน หมายความว่าไม่ใช่ว่าคนแรกเลือกเสร็จอีกคนนึงจะเลือกคนต่อไปถึงจะเลือกได้ ไม่ใช่ keyword คือคำว่าพร้อมกัน keyword เลยนะ อันนี้คือคำว่าหยิบพร้อมกันบางคน จะตกม้าตายตรงนี้ก็คิดว่าบางคนนะ บางคนอาจจะคิดว่าออกมาเป็นห้าคูณสี่คูณสามก็คือคนแรกเลือกได้ห้าเล่ม เล่มไหนก็ได้ พอคนที่สองก็เหลืออีกสี่เล่มให้เลือก คนที่สามเหลือสามเล่มให้เลือก ซึ่งผิด อันนี้คือเขาไม่ได้เลือกพร้อมกัน คือต่างคนต่างเลือกทีละหนึ่งคน เราใช้สูตรนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าสูตรที่เราจะใช้จริงๆ มันก็คือเลือกการหยิบของใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ ซึ่งเรามีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เรามีหนังสือทั้งหมดห้าเล่มใช่ปะ ก็คือมีห้า เลือกสาม ก็จะได้เป็นห้าแฟกส่วนสองแฟกสามแฟก ห้าแฟกก็กระจายมาเป็นห้าคูณสี่คูณสามแฟก สองแฟกก็คือมีค่าเป็นสองถูกไหม ก็จะเห็นทันทีว่าสามแฟกตัดสามแฟก สองตัดสี่ได้สอง เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะ มีแค่สิบวิธีเท่านั้น คำตอบคืออยู่ตรงนี้นะคะ ข้อสิบสี่บอกว่าจำนวนนับที่หารหกสิบลงตัวมีกี่จำนวน อันนี้มีวิธีคิดสองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือ ไล่คิด ไปเรื่อยๆ อันที่สองก็คือใช้ทริค ซึ่งถ้าอยู่ในห้องสอบเนาะเราควรจะใช้ตัวนี้ คือบางคนบอกว่าหกสิบอะเลขมันไม่เยอะ ถามว่าไล่ได้ไหม ไล่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเราไปเจอโจทย์ในกรณีที่เลขมันเยอะมาก สมมติว่าโจทย์ถามว่า เลขหลักหมื่นเนี่ยมีจำนวนนับที่หารได้กี่จำนวน เราก็คงไล่ไม่ไหวถูกไหม แต่อันนี้เดี๋ยวจะคิดให้ดูสองวิธีนะคะ อ่ะมาดูวิธีแรกก่อน ไล่ไปเรื่อยๆ หกสิบเกิดจากอะไรคูณกันบ้าง ก็จะมีหนึ่งคูณหกสิบ สองคูณสามสิบ สามคูณยี่สิบ สี่คูณสิบห้า ห้าคูณสิบสอง หกคูณสิบ เจ็ด แปด เก้า นี่ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมดเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คู่ใช่ปะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง จำนวน แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ทริค สมมติว่าวิธีนี้ใช้ทริค เรามาแยกตัวประกอบของ หกสิบ ก่อน หกสิบ เกิดจากอะไร เกิดจาก หก คูณ สิบ ถูกไหม หก เกิดจาก สอง คูณ สาม และ สิบ เกิดจาก สอง คูณ ห้า มันจะได้เป็น สอง กำลัง สอง คูณ สาม กำลัง หนึ่ง คูณ ห้า กำลัง หนึ่ง การใช้ทริคก็คือ เราจะดูที่เลขชี้กำลังเนี่ย เลขยกกำลังเนี่ย ตรงเนี้ย เราจะจับเลขชี้กำลังแต่ละอันนะคะ จับบวกหนึ่งเข้าไป จับบวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง สิ่งที่เราต้องการคือก้อนตรงนี้ นี่ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะ เราจะนำเลขชี้กำลังเนี่ยมาคูณกันอ่ะ นำเลขชี้กำลัง ที่บวกกับหนึ่งแล้ว มาคูณกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะได้ว่า สองบวกหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งมีค่าเป็นสาม หนึ่งบวกหนึ่งมีค่าเป็นสองใช่ปะ สามสองหก หกสองสิบสอง เห็นไหมว่าคำตอบนะคะ ก็จะมีค่าเป็นสิบสองจำนวนเหมือนกัน การใช้ทริคคืออะไร ก็คืออย่างแรกเลย แยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะให้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำเลขชี้กำลังเนี่ยไปบวกหนึ่งทุกอัน แล้วก็จับคูณกัน เพราะฉะนั้นผลสรุปเนี่ยไม่ว่าจะใช้วิธีไหนคำตอบก็คือ สิบสอง จำนวนเท่ากัน อยู่ที่ว่าถ้าสมมติว่าเลขข้อไหนมันง่าย เราก็ไล่เอาก็ได้ วิธีการไล่นะคะ ก็เนี่ยไล่มาเป็นคู่ๆ มันก็จะได้เร็วหน่อย ถ้าเรามานั่งไล่ทีละอันแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วยาวเป็นถึง หกสิบ อ่ะ บางทีเราลืมแล้วมันอาจจะมีการพลาดนะคะ หรือถ้าบางคนชอบใช้ทริค อันนี้แนะนำนะว่าใช้วิธีนี้จะหาง่าย สมมุติโจทย์ให้มาเป็นหลักแสนอย่างเงี้ยมานั่งทำวิธีนี้ก็คงไม่ไหวถูกไหม ข้อสิบห้านะคะ โจทย์บอกว่ามีคนเนี่ยทั้งหมด แปด คน แล้วก็มีแฝดอยู่ในนี้ด้วยเนี่ยหนึ่งคู่ เขาบอกว่าจัดคนเข้าแถวตรงโดยให้แฝดอยู่ติดกัน จะจัดได้กี่วิธี อ่ะ อย่างแรกก่อนเนาะ เรามาแยกก่อน ก็คือมี แปด คนถูกไหม มีไม่แฝดอ่ะ ไม่แฝด หก คน แล้วก็มีแฝดอีก สอง คน ก็คือ หนึ่ง คู่เพราะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาบอกว่ามีแปดงั้นเรามาจัดตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ อาจจะบุดบุดเบี้ยวเบี้ยวหน่อยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ คราวนี้เราก็ให้แฝดอ่ะอยู่ติดกัน ก็คือเป็นคนนี้กับคนนี้ มาติดกันไว้เลย เพราะฉะนั้นเฉพาะแฝดสองคนเนี่ย ก็จะสลับกันได้สองแฝด เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอันเนี้ยก็เปรียบเสมือนเป็นก้อนก้อนเดียว ตรงเนี้ยก็จะเหลืออยู่หกตำแหน่ง บวกกับก้อนนี้อีกก้อนหนึ่งก็กลายเป็นเจ็ดตำแหน่ง เพราะฉะนั้นถ้าเอาเจ็ดตำแหน่งเนี้ยมาสลับกันทั้งหมด มันก็จะได้เป็นเจ็ดแฝก ดังนั้นข้อนี้นะคะ จะสลับ ได้ทั้งหมด สลับแฝดก่อนเลยอย่างแรกได้สองแฝกถูกไหมก็คือสองวิธีแหละเฉพาะแฝดนะ แล้วก็สลับทั้งหมดอีก เจ็ดแฝกก็จะได้เป็นสองแฝกเจ็ดแฝกหรือจะตอบเป็นเจ็ดแฝกสองแฝกก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นคำตอบสุดท้าย อ่ะข้อสิบหกนะคะเขาบอกว่าของชิ้นหนึ่งเนี่ยลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังได้กำไรอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อมา เจ็ดร้อยห้าสิบ แสดงว่าติดราคาไว้เท่าไหร่ อ่ะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาติดราคาไว้เท่าไหร่ใช่ปะเพราะฉะนั้นเราจะกำหนดให้ ติดราคา A บาท เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไงลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องลดจาก ที่ติดไว้ถูกไหมลดจากที่ติดไว้ ซึ่งตอนนี้ติดไว้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ก็จะขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องหา คราวนี้เอ่อเอ่อเราเมื่อกี้ลืมไม่ได้ใช้ x นะคะใช้ a ของอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งค่านี้ ต้องเป็นค่าที่เขาบวกกำไรไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมาคิด step อีกฝั่งหนึ่งก่อน คือเนื่องจากว่าโจทย์บอกว่าคือโจทย์ข้อนี้มันหลอกตรงที่ว่าเหมือนจะลดแต่ความจริงไม่ได้ลดแล้วก็ยังได้กำไรอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ เขาบอกว่าขายได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมขายได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้นทุนเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ปะก็จะได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้คือกำไรแล้วบวกกับต้นทุนด้วย ตัดได้ตัดก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบวกเจ็ดร้อยห้าสิบแสดงว่าซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบได้กำไรแน่ๆละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดออกมาเป็นเก้าร้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ราคาที่ต้องมาติดราคาเนี่ยก็คือเหมือนจะขายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเหมือนจะขายแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเก้าร้อยก็คือลดไปยี่สิบถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็แก้สมการ หาค่า A มาก็จะได้เป็นเก้าร้อย คูณร้อยส่วนแปดสิบ ใช้แม่ยี่สิบตัดได้นะคะอันนี้ได้สี่อันนี้ได้ห้า อ่ะเพราะฉะนั้นเก้าร้อยหารสี่ ก็จะมีค่าเป็นสองร้ ยี่สิบห้า จับคูณห้าซะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้นทุน เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่อยากได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าต่ำๆเนี่ยจะต้องอยู่ที่ เก้าร้อย แกล้งทำว่าเป็นลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่า ไอ้ราคาที่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นราคาหลอก จะต้องติดมากกว่า เก้าร้อย ถูกไหม เพราะฉะนั้นทำเหมือนว่าลด แสดงว่าราคาที่ติดจริงๆอ่ะคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนแบบนี้มีบ่อยมากนะคะ ทั้งสอบเข้ามหนึ่ง มสี่ ราชการภาคกนะคะ มีเยอะอยู่เหมือนกันเรื่องเปอร์เซ็นต์ ข้อสิบเจ็ด อันนี้เหมือนแจกคะแนนฟรีเลยอะ คือง่ายมากข้อนี้นะคะ เอกคณิตศาสตร์คือห้ามพลาดเลยนะ อันนี้เขาบอกว่าจงหาผลต่าง ของคอรนอและหรมผลต่างคืออะไรก็คือ ผลลบ โจทย์ให้มาเป็น ยี่สิบหก ห้าสิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่ เราหาหรมก่อน คือแบบไม่ควรผิดจริงๆอะ เราหาหรมเนาะ หรมจะใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ซ้ำกัน อันนี้ก็ตั้งหารมาเลย นี่หาหรม เราก็จะใช้แม่สิบสาม มองแล้วต้องมองให้ออกนะคะ ว่ามันน่าจะใช้แม่อะไร อันนี้มันเป็น สิบสาม สอง สิบสาม สี่ สิบสาม แปด ถูกไหม แล้วแบบหรมเนี่ยจะต้องหารได้ถูกจำนวน ปรากฏว่า หารออกมาปุ๊บยังเป็นจำนวนคู่อยู่ แสดงว่าเราสามารถใช้แม่สองหารได้อีก ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สี่ อันเนี้ยจบละ หรมคือ สิบสามคูณสอง ก็จะได้เป็น ยี่สิบหก ถูกไหม แต่ เขาถามหาอะไรผลต่างระหว่างหรมกับครน เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้เราจะหา ครนต่อ อ่ะ ใช้คนละสี ก็จะได้ออกมาเป็นใช้แม่สองต่อได้ แล้วก็จบ ถูกปะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะสรุปว่าครนเนี่ยเปรียบเสมือนตัว L ก็คือลากลงแล้วก็ลากไปทางขวา จับคูณกัน อันไหนเจอที่เราลากเนี่ยจับคูณกัน อย่างนี้เราลากลงมาเราเจออะไรบ้าง เราเจอ สิบสาม สอง สอง แล้วก็สอง ก็จับคูณกันให้หมดเลย สิบสาม คูณสอง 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 สอง คูณกันสามครั้งก็คือแปด สิบสาม คูณแปด ได้ หนึ่งร้อยสี่ ดังนั้นข้อนี้ ผลต่างเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ ลบยี่สิบหก คำตอบก็คือ เจ็ดสิบแปด นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อย มีแค่นี้เลยข้อนี้ ข้อสิบแปด เขาบอกว่าจงหาค่าของก้อนเนี้ยทั้งก้อน ซึ่งถ้าเราสังเกตใช่ปะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันบวกสาม ตรงนี้มันก็บวกสาม ใช้สูตรอะไรได้ ใช้สูตร อนุกรม เลขคณิต ถูกปะ สูตรมันคือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง a หนึ่งบวก a n แล้วมันมีอีกสูตรหนึ่งก็คือ n ส่วนสอง แต่ข้างในจะเป็น สอง a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d แต่อันนี้ที่อ้อมจะใช้นะคะ อ้อมจะใช้ก้อนนี้ ก้อนที่อยู่ข้างหน้า เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่า a n เนี่ยคือพจน์สุดท้ายซึ่งเรารู้แล้ว a หนึ่งเราก็รู้แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นถามว่าค่า d รู้ไหม ก็รู้ว่ามันเป็นสาม แต่ว่าแทนอันนี้แล้วมันง่ายกว่า เพราะฉะนั้นอ่ะแต่สิ่งที่เรายังไม่รู้คืออะไร สิ่งที่เรายังไม่รู้คือค่า n เราต้องหาค่า n ก่อน หาค่า n จากไหนก็จากสูตร a n นี่แหละ เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d ถูกไหม หาค่า n เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่ามีกี่พจน์ เพราะถ้าเราไม่รู้ไอ้ n ตรงเนี้ยเราก็ยังแทนค่าไม่ได้ a n คือพจน์สุดท้ายก็แทนค่ามาเลย a หนึ่งคือเจ็ด d ก็คือสามถูกไหม คราวนี้เราก็จะทำการย้ายเจ็ดอะไปลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดก็จะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเราก็ย้ายสามมาหาร เพราะฉะนั้นแก้สมการไปแก้สมการมา n เนี่ยจะได้ห้าสิบเอ็ด แล้วเราก็เอากลับไปแทนเป็นห้าสิบเอ็ดส่วนสองวงเล็บเจ็ดบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อ่ะ เท่านี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบวกเจ็ดเนี่ย มันได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หารสองได้นะคะ ก็จะได้เป็นแปดสิบสองเราคูณกับห้าสิบเอ็ดคำตอบก็จะได้เป็น สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เป็นอันจบ แสดงว่าข้อนี้รวมกันได้ทั้งหมดเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะคะ ข้อสิบเก้านะคะโจทย์บอกว่าจงหาพจน์ที่สี่สิบคำว่าพจน์ที่สี่สิบเนี่ยก็คือ a ห้อยสี่สิบของลำดับหนึ่ง ห้า เก้า สิบสามเราก็มาเช็คก่อนว่าเออมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงแบบไหน อันนี้มันก็คือการบวกสี่บวกสี่บวกสี่เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเราจะใช้สูตรลำดับเลขคณิตทำไมถึงรู้ว่าเป็นเลขคณิตเหตุผลเพราะว่าเลขคณิตเนี่ยจะใช้การเพิ่มขึ้นและลดลงแบบเครื่องหมายบวกกับลบ สูตรก็จะเป็น a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d a n ในที่นี้โจทย์ต้องการพจน์ที่สี่สิบใช่ปะกระจายตามสูตรมาก่อน มันก็จะเป็น a หนึ่งบวก สามสิบเก้า d a หนึ่งก็คือหนึ่ง สามสิบเก้าคูณสี่คิดเลขออกมานะคะคำตอบข้อนี้จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นอันจบข้อนี้ก็จะแบบว่าเออเบาๆนิดนึงอ่าส่วนข้อยี่สิบนะคะข้อสุดท้ายของ part นี้เขาบอกว่าจงหาคำตอบของตัวเนี้ยอย่างที่เคยบอกว่าเนื่องจากว่าใน absolute อะ f x อะมันเป็นได้สองค่าใช่ปะคือ x อะจะเป็นลบก็ได้หรือ x จะเป็นบวกก็ได้เป็นได้สองค่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะแยกออกมาเป็นสองสมการนะคะอันแรกก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบสองอะเท่ากับหนึ่งลบสอง x ได้เลยกับอีกอันนึงก็คือ สาม x ลบสองอ่ะเท่ากับ หนึ่งลบสอง x แต่เป็นค่าที่ติดลบ เพราะว่าลบอ่ะเข้าไปอยู่ในนี้ยังไงออกมาก็ต้องเป็นบวกอยู่ดีถูกไหมแล้วก็จะแก้สมการ อันนี้ก็จะเป็น ห้า x เท่ากับสาม x เดียวก็คือสามส่วนห้าได้ละหนึ่งอัน อีกอันนึงอ่ะกระจายเลขสองเข้าไป เออกระจายลบเข้าไปไม่ใช่เลขสองนะคะ กระจายลบเข้าไป ลบที่อยู่หน้าวงเล็บแบบนี้ก็คือมันกำลังคูณอยู่แล้วก็เอาเข้าไปกระจายให้ครบทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ ก็จะได้ออกมาเป็นสมมติแก้สมการนะ ก็จะได้ออกมาเป็น x เนี่ยเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ มีสองคำตอบ x มีสองคำตอบ คือ สามส่วนห้ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นอันจบมีแค่นี้เลยนะคะ